ตอนนี้เราเลี้ยวขวามาแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับจากตัวเมืองชุมพรนะ เปลี่ยนเป็นถนนสี่ศูนย์ศูนย์นะสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งครับ อีกสิบเก้ากิโลครับหาดทรายรี เดี๋ยวกลับรถไปหาดทรายรีก่อน รถเยอะนะครับ สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งจากชุมพรหาดทรายรี มีปากน้ำชุมพรก็สิบสองกิโล ปะทิวยี่สิบ ปะทิวนี่ก็คือเลี้ยวซ้ายนะ มันจะมีทางแยก เราไปหาดทรายรีครับ สิบเก้ากิโล
คลินิกโรคผิวหนัง
หืม
คลินิกโรคผิวหนัง
อืม ปั๊มปตท โอ้ปั๊มใหญ่ อันนี้ปั๊มปตทนี่ใหญ่หมด ปั๊มอื่นไม่กล้าลงทุน ลงทุนแล้วเจ๊ง พื้นที่ก็เท่ากันที่มันทำ ปั๊มพีทีก็ไม่ใช่ย่อยใหญ่ แต่ลักษณะการจัดปั๊มอะ แสงไฟมันด้วยไม่ค่อยผ่าน มันเลยสู้เขาไม่ได้ แล้วก็
คนเขาไม่ไปลงทุนในปั๊มพีที
คนก็เติมนะไม่ใช่ไม่เติมนะ พีทีก็เติมคาเทคก็เติมแต่ว่า
เติมใช่
คุณต้องลงทุนเองไง
อย่างเซเว่นเซเว่นอย่างเงี้ยมันก็ไปลงทุนปั๊มปตท
เออ คุณก็ไม่ต้องเอาเป็นเซเว่นนี่คุณเอาเป็นอย่างอื่นที่ ซี เจ ก็ได้ คุณก็ซื้อลิขสิทธิ์ก็มา
คลองท่าสาร
เสร็จแล้วก็จ้างคนขาย คู่แข่งกันไปเลยกับปตทกลัวอะไร นี่คุณเล่นขายน้ำมันเพียวๆ ไม่ใช่เขาไม่จอดซื้อน้ำมันคุณนี่เหมือนเราเนี่ยเราซื้อ พี ที อ่ะพูดกันตรงๆเลย เออเราไม่ซื้อปตทเพราะว่ามันขายนักธุรกิจ มันไม่ได้มหาชนมันเป็นมหาชนไปแล้วปตทเลยไม่เติมเลยไม่เติมอีกเลย บอกตรงว่าเกลียดตั้งแต่ ไอ้นช โกงชาติมันขายไปอ่ะ เมื่อก่อนเติมปตทนะบอกให้ พูดลงในสื่อวิทย์นี่นี่แหละ ทั้งนี้ไม่เคยเติมเลยเติม พี ที แต่ พี ที มันแถมน้ำด้วยแล้วแถมน้ำแล้วแถมนู่นนี่นั่นสิ้นปีไม่เห็นนะ ได้เยอะแยะไปหมด อันนี้รีวิวไปหาดทรายรีครับ เคยไปตอนขายของก่อนงานงานประจำปีหาดทรายรี ป่าเนี่ยแสงสวย ตอนเที่ยงเที่ยงไม่น่าเที่ยว สำหรับเราคิดนะคนอื่นไม่รู้ เพราะว่ามันเป็นหาดที่มันไม่ใช่แหล่งท่อง หาดท่องเที่ยวมันแหละแต่ว่า ความสวยมันสู้ที่อื่นไม่ได้มั้งไม่สู้จะอำไม่ได้สู้หัวหินไม่ได้ แต่ก็ก็มันเดินไม่ได้เดินในชายหาดนะ มันทำถนนเดินลงไปอ่ะก่อนไม่รู้สภาพเป็นยังไงเดี๋ยวนี้มันบอกไม่ถูก นานแล้ว ตั้งแต่อายุ สี่สิบกว่าแสดงว่าเนี่ยมาสิบกี่ปีสิบห้าปี ไม่เคยมานานเลย ตอนขายของก็ไม่เคยไปเที่ยวขายอย่างเดียวไม่ชอบ คนที่เขาเห็นบ่อยๆมันอาจจะ ซ้ำๆเบื่อๆคนไม่เคยเห็นอาจจะตื่นเต้น เหมือนฝรั่งเขาไม่เคยเห็นเขาก็ตื่นเต้นธรรมดา อู้ประมงประมง ไปนอนกรุงเทพสักคืนหนึ่งกลับจากนี้ ไปตะเวนเที่ยวกรุงเทพสามวัน จอดรถไปที่โรงแรม แล้วนั่งรถประจำทาง ตรงนั้นมันจอดได้ทั้งคืนไหม บี ที เอส จตุจักร ถ้าจอดได้ทั้งคืนเจ๋งเลยนะ รีวิวถนนนะครับผมน้ำทุกน้ำแข็งว่าอะไร น้ำหยดติ๋ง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  น้ำแข็ง เรียวราด อูอูต่อเรือ ที่เก่าก็เก่านะ ได้กลิ่นน้ำประมงไหม
กลิ่นเค็มๆคาวๆ
มาใช่ นี่ก็ดูเราจะรู้ไปดูนะแม่แม่น้ำแม่น้ำปากน้ำชุมพรนะเพราะว่ามัน ยังอีกสิบสองโลดู นี่เห็นไหมเราอยู่ตัวนี้เนี่ยน้ำแม่อ่าวปากอ่าวมันยื่นแผ่นดินยื่นออกไปในทะเลเห็นไหมแหลมแหลมออกไป ใช่ จะไปอยากจะไปสกลนครนะจะล้ำไป เจอพี่นู้พูดอะไรชัดเจนกันไปเลย ว่าจะเอาจะมาไม่มาไม่อาจจะได้เปิดหาคนทีมอื่น เราอยากทำบ้านนะ พูดจริงไม่ได้พูดเล่นนะ พูดจริงจริงไม่ได้พูดเล่น วันนี้รีวิวตะดดครับ หาดทรายรีหาดทรายรีสิบโลถึงครับ